เหวินเซินยิ้มแล้วหยิบไม้กวาดทำความสะอาดห้องโถงอย่างรวดเร็ว กลัวว่าพวกลูกเสือดาวจะได้กลิ่นและเลียพื้นจึงใช้น้ำล้างไป2 ครั้ง หลังจากเก็บของทุกอย่างเรียบร้อยแล้วก็ถึงตอนกลางคืน ซิงซิง ข้าเตรียมน้ำอาบมาให้เจ้าแล้ว โอ้โห ปาร์เกอร์แข็งแกร่งขึ้นมาก นับตั้งแต่ที่เขาได้กลายเป็นอสูรระดับ4นั่นเนี่ย มองข้าทำไมเหรอ อีกเดี๋ยวเจ้าก็ไปอาบน้ำได้แล้วนะ นี่ทำให้ข้าเหรอ ใช่บะหมี่ปลาใช่ไหม สมกับเป็นซิงซิงเลยนะ เก่งจริงๆ เจ้ารีบกินเถอะนะ ข้าจะช่วยอาบน้ำให้เจ้าเอง ไม่ต้องหรอกนะ ฉันจะถอดเสื้อผ้ายังไง เมื่อมัวยังอยู่ในห้องอยู่เลยนะ จะไล่มัวออกไปก็ดูเหมือนว่าจะไม่เหมาะนะ มัวเขาน่าจะเสียใจนะ แล้วจะให้มัวเสียใจหรือว่าจะปล่อยให้ตัวเองอับอายดีล่ะโธ่เอายังไงดีนะ ถ้าอย่างนั้นเจ้าอาบเองนะ เดี๋ยวข้าจะป้อนเจ้า ทุกคนจริงจังกันมากเลยนะ ไม่มีความคิดชั่วร้าย บางทีฉันอาจจะคิดมากเกินไป ได้ สบายจังเลย ดีนะที่เคอร์ทิสไม่อยู่นะ ไม่อย่างนั้นแล้วก็เรื่องแบบนี้ก็คงไม่ถึงข้าหรอก เจ้านกบ้าตัวนี้อย่าคิดที่จะดูเลยนะ ซิงซิง อ้าปากสิ มัวก็คงมองไม่เห็นตัวเองหรอกมั้ง เจ้านกบ้าตัวนี้มีอารมณ์ขึ้นมาเหรอเนี่ย ซิงซิง นี่พวกเจ้ากำลัง ข้าจะเอาของไปไว้ในห้องครัวนะ ข้าจะต้องไปอาบน้ำ เจ้าช่วยอุ่นเตียงให้ซิงซิงด้วยนะ จะให้เจ้านกบ้าตัวนี้ได้ไปอยู่บนเตียงของซิงซิงเร็วขนาดนั้น ซิงซิง มาสิ ฉันไม่ดีมั้ง เอ๊ะ อ๋อ มาแล้ว